สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเนื้อหาหนังสือดีๆ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิด เป็นหนังสือที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เราแบบมีมุมมอง มีแนวคิดที่กว้างออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันแนะนำเพื่อนๆที่พี่ทุกท่านดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ต้องขอให้เครดิตผู้เขียนก่อนเลยนะครับ พระอาจารย์อธิบดีอธิปัญโญภิกขุนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือดีๆเล่มนี้นะครับผม ก็ต้องขออนุญาต เอาเนื้อหามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นวิทยาทานนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือ คิดแล้วทุกข์ใจ ลองคิดใหม่อีกที เราอับอายเมื่อเรียนจบแต่กลับตกงาน เรากลัวเสียงหัวเราะจากคนรอบข้าง เมื่อการงานล้มเหลว เรากลัวการเย้ยยันจากญาติมิตร เมื่อคราวถูกแฟนทิ้ง และเรากลัวถูกสมน้ำหน้า เมื่อยามเป็นโรคร้าย กลัวว่าเขาเหล่านั้นจะคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมเรา เลยกลุ้มใจ ทุกข์ใจ เสียจนอยากฆ่าตัวตาย เพื่อหนีไปให้พ้นจากเรื่องราวเหล่านี้ การคิดกลัวจนเกินไป ทำให้เราเองต้องทุกข์ใจ เป็นการคิดที่ผิด เราจะต้องคิดใหม่ ทำใหม่ เพราะการคิดเช่นนี้เป็นการคิดซ้ำๆตามรอยเก่า รอยเดิม ที่คนทั่วโลกเขาคิดกันอยู่ คือเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น จนทำให้ตัวเองต้องทุกข์ใจ คนทั้งโลกเขาจะคิดไปแบบเดียวกัน คือคิดกลัวกังวลคนนั้น เกรงกลัวคนนี้ หวาดระแวงไปเรื่อย จนกักกุ้มเครียด เมื่อคิดหาทางออก ทางอื่นไม่ได้ ปลงไม่ตก ปล่อยวางไม่เป็น ก็เลยคิดฆ่าตัวตาย เพื่อหนีปัญหา หรือหนีไปให้ไกลจากคนรอบข้าง เพราะทนต่อความอับอายไม่ได้ วันนี้ก็จบแล้วนะครับผมกับ อี พี นี้ สุดท้ายนี้ เพื่อนๆที่พี่ท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้ามาตอบคุยกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มีอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เปลี่ยนแก้ไขก็แนะนำบอกสอนได้นะครับ ผมก็จะเอามาพัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ